ง่วงเอ้ยเอ้า เอ้ามาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปโรงเรียนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกูมาจากไหน กินอาหารแป๊บเอ้า เอ้ยแป๊บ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  ที่จำได้นี่เราอยู่ในห้องนอนไม่ใช่เหรอเอ้าทำไมกูอยู่ใน Minecraft วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยออกมา Minecraft ไงอ่ะกด E กด E เอ้าเอาเอากด E กูจะกดอะไรอะกดนิ้ว เอากดออกไม่ได้เอาจิบหายละเอ้าว่าไงประตูนรกเอ้า จิบหายละเอ้ากูจะออกไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย กูต้องไปอัดคลิปเฮ้ยออกยังไง เอาชิบหายละอยู่ในห้องนอนกูตื่นมานี่กูก็ ทำใจฮะอยู่ใน Minecraft เอา skeleton เฮ้ย skeleton ตัวจริงก็เท่ดีนี่หว่า เล่นในเล่นแต่ในคอมนี่กูอยู่ในโลกจริงรู้สึกว่าโอเคเลยนะเนี่ย เออว่ะ เฮ้ยอ๋ออ๋อเสียงเสียงเอ้ยใครมาให้เราเฮ้ยเออเออใจเย็นใจเย็น เฮ้ยข้าเอง เอ้าทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นวะเนี่ยข้าเองข้าคือประตูนรก ที่ส่งเจ้ามาในโลก Minecraft ข้ามีหน้าที่ให้เจ้าปกป้องเมือง ของชาวบ้าน วันนี้เป็นวัน Halloween เจ้าต้องไป ฆ่าปีศาจฮาโลวีน ก่อนที่ ฟ้ามันจะมืด ไม่งั้นเจ้าจะกลับโลกจริงไม่ได้ครับครับครับโอ้ยมาเป็น story กูอีกแล้วกูจะไปอัดคลิปกูจะไม่ไปฆ่าคนกูจะไปฆ่าคลิปในคอมเจ้าเจ้าคิดว่ามันตลกมากเหรอ งั้นเจ้าไปเปิดที่กล่องดู ไหนฮะ เอ้าเปิดที่กล่องเอ้า ของทั้งหมดนี้เป็นของปราบปีศาจ ถ้าเกิดเหตุร้ายให้เจ้าใช้ของพวกนี้ฆ่ามันได้เลย เออครับแต่ผมขอถามเสียงหน่อยทำไมเสียงเจ้าเป็นอย่างนั้นฮะ อ๋อช่วงนี้คออักเสบล่ะอย่าไปสนใจอ๋อครับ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  <laughs> เสียงแม่งโคตรใจเจ้า อย่าไปใส่ใจหรอก เจ้าไปเปิดกล่อง ที่ข้าเอาไว้ให้ครับครับครับ อ๋อ เข้าใจละ งั้นเราก็รู้หน้าที่ละผมเล่นบ่อยเหมือนกันนะในโลกจริง ก็ผมก็อัดคลิปอยู่ผมเป็น caster เจ้าเป็น caster บ้าอะไรล่ะเจ้าอยู่ในโลกแห่ง Minecraft เนี่ยไม่ใช่โลกมนุษย์ อ๋อครับครับครับ นี่เราก็ได้ของแล้วฮะท่านผู้ชม อ่าเราก็ทำตามที่เราอยู่ในโลกจริงแล้วกันชึบโอ้ยเราได้ของ เปิดเพลงเนี่ย เพลงมันช่างไพเราะโอ้ปิดเพลงเหอะนะฮะเราก็เปิด Lucky Block โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจโอ้เออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวจริงมันโหดจังวะเนี่ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยเจ้าเจ้าช่วยผมด้วยเจ้าอะไร อย่าไปกลัวเอา Lucky Block ไปช่วย ครับครับโอ้ยแม่งน่ากลัว แม่งโอ้ยเอาสมุดสมุดอะไรวะเนี่ยโอ้กันระเบิดกันถูกชิงเก็บไว้ก่อน อาจจะช่วยเราได้เราแบบชุบ ชุดอ๋อเราได้ชุดละ ชุบชุบโอ้ยเราไม่ต้องกลัวเราใส่กระโปรงก่อน นี่แหละ เราจะรอด เยส อ่าเราจะปลอดภัย เราใส่กระโปรงนี้คัดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พอคุณ ถ้าคุณช่วยผมด้วยอะไร มึงกลัวอะไรมากมายมันแค่ปีศาจฮาโลวีนมึงเอาไปเปิดกล่อง ครับครับโอ้ยโอ้ยผมกลัวเนี่ยโอ้ยเปิดกล่องโอ้ยผมได้ดาวสงสัยต้องมาแลกนี่ใช่ไหมเนี่ยโอเค Lucky Block หนึ่งร้อยอัพเปิดไปโอ้ยเราได้ของเราได้ชุดเพชรละ โอเค Lucky Block ชึบโอ้ยธนู lucky สวยงาม ผมมีแกะด้วยชึบโอ้ย งอเสร็จซากเราจะไปขังมันได้เอ้ยอาหารอาหารเก็บไว้ก่อน ชึบ อุปกรณ์เนาะเฮ้ยเราเอาแค่ดาบพอ โอเคเอาแค่ดาบชึบชึบโอเค ชึบโอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ไม่ชอบไม่ชอบอะไรเนี่ย วิวเอ้ยไม่เอาใส่ใจ lucky เอ้ย ฟักทองอาจจะไปปราบมันได้ <laughs> ชึบ เฮ้ยถังน้ำไม่เอาไม่เอาผมไม่ต้องการ ชึบโอ้ยแมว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 มึงมาแมวมันก็น่ารักจังวะในในโลกจริง อืม ใส่ชุดใส่ชุดเปลี่ยนชุดมั่งใส่ชุด ชุบชุบงอก็เท่ โอ้ยไม่ดีไม่ดีทิ้งทิ้ง เราได้ละ เราได้ของฮะ เอาเราเก็บของก่อนเราได้ของที่ต้องการละนะนะครับโอ้ยเราได้ดาบโอ้ยสวอตนั่นก็ทิ้งไปเลยเราได้ดาบแล้วฮะ ชึบ โอ้โหชุดจะเริ่มสุดยอดฮะสุดยอด เอาจิบหายเราทิ้งทำไมวะเนี่ย ทิ้งทิ้งโอเค เราได้ของฮะ เฮ้ยดาบลัคกี้ อันนี้ดีกว่าผมเก็บไว้ก่อน อะไรวะเนี่ย มันเหมือนในในคลิปเลยเนาะ แสดงว่าเราต้องอัดคลิปตามมาด้วยไหมเนี่ยคือประเด็นพี่ แต่แต่จริงผมก็ต้องอยู่ในโลก Minecraft นะฮะ เอ้ยไม่ใช่อยู่ในโลกจริงแล้วเพื่อจะอัดคลิปนะฮะเพราะผมต้องลงคลิปตอนเย็นเนี้ย อ๋อทำไม เราอยู่ในโลกในครับได้ไงวะเนี่ย มันรู้สึกว่าสนุกจริงนะเนี่ย เจ้าอย่าไปใส่ใจเลย เจ้าก็ไปตามเนื้อเรื่องที่เจ้าข้าที่ข้ากำเนิดให้ อ๋อครับครับครับเดี๋ยวผมจะเอาคออักเสบให้คุณแล้วกัน เปิดประตูโอ้ยได้แล้วได้ละได้ของละ ชึบ โอ้ยแล้วพอละ โอ้ยโอ้ยเก็บเก็บเก็บ ชึบโอ้ยธนูลัคกี้ เรามีแล้วอ่ะเราไม่ต้องเอานะ ชึบ โอ้ยเรามีอีกอะโอ้ย โอ้โหไก่นี่มัน ไก่ตัวจริงไก่ใน Minecraft นี่มันก็แตกต่างกันเนาะ ไก่ตัวจริงก็จะเหม็นๆหน่อยใน Minecraft ไม่ได้กลิ่น วางอาหารกินกันกับงบงบงบ โอเคเฮ้ยกล่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกล่องคานม้าอ๋ออาหาร โอเค อะไรอะ ส่งข้อความหาคน อะไรอะออฟ ออฟ ออฟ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 เอาชิบหายละอะไรจะเกิดขึ้นวะเนี่ย มันมันช่างแปลกๆมีไก่ด้วยเอาเจ้าเห็น <laughs> ไก่เอ้ยเอ็งเห็นนี่ไหมอ่ะเอ็งเห็นเนื้อไก่ที่เอ็งเอ็งตายยังเฮ้ยมีดาบไม่เอาไม่เอาเอาไปละฮะเฮ้ยปุ๊บ ดาบนี้สามดาบนี้สามดาบนี้สาม อะไรดีกว่า นี้ดีกว่าทิ้งโอเค ชึบ เพลงเพลงว่ะอ่านมาเก็บอาหารก่อน ปึ๊บชึบชึบ โอเค โอ้โห โอ้โห มันไม่มีอะไรดีนะฮะโอ้มีแต่ของแบบแย่ๆชึบโอ้ยเราได้ของอะไรแล้วเนี่ย เพชรจงมามีเพชรไหม อือหือ มีแต่ฟักมีแต่อะไรไม่รู้อ่ะ มันเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษเมทัลมัสหรือเปล่าเออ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 ตายตายใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น โอ้ยโอ้ยผมจะตายแล้วแล้วกูจะเกิดได้ไหมเนี่ยอ้ายเอือ เย่ถ้าเราตายเราก็กลับโลกจริงได้ดิวะเออกดดีกว่าจึ๊บ เอา เอา แล้วมันกลับไม่ได้เหรอ เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยตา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 ยเราไปตายโอ้โหเจ็บเจ็บโอ้มันเอ้ยมีทางเหล็กสวยงามมาก ผมต้องการพอดีเลยฮะขอบคุณมากครับ เฮ้ย ได้ของที่ต้องการที่เรียบร้อยฮะ ชึบชึบโอเค เฮ้ยมีไม่ฟังไม่เอาอ่ะ เฮ้ย อุปกรณ์ โอ้โห เฮ้ยเพชรอ่ะ เดี๋ยววันแรกนะ ไม่มีอ่ะไม่มีของอ่ะ โอ้โหมีแล้วครับ มีแล้วฮะลุงสวัสดีครับ โอ้แลกแพงไปไหมฮะ เฮ้ย ความคมวะ แป๊บนะ ถ้าความคมผมเอามาแลกนี้ได้ไหมอะ มันจะแลกเหมือนใน Minecraft จริงป่ะที่เราเล่นในคอมอะ แป๊บนะ ชึบ สวอตนี้มันชื่อมันจะหายไปเหรอ ผมจะเอานี่ไปแลก เอา ชกชิง มีชกชิงไหม ชกชิง ชกชิงสามเหรอ ชกชิงสาม เราไม่มีเลเวล เอาชิบหายละ เราก็แลกไม่ได้ จบ จบกัน เลเวลไม่มี มีดอกไม้แล้ว สุดยอด ดอกไม้โคตรเท่ เฮ้ย มีลุงนะ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ ลุง เฮ้ย มันมืดแล้ว เกิดอะไรขึ้น ท้องฟ้ามืดแล้ว เขาบอกว่าเราจะกลับบ้านไม่ได้ ก่อนที่ฮัน ก่อนที่มันคืนนี้จะหมดไป เฮ้ย มีม้าด้วย มีม้าด้วยฮะ เอาให้ม้ากินกัน คานคาน โอเคฮะ เราขี่ได้ เราขี่ได้ เย่ ชึบชึบ เราใส่ไม่ได้อะ เราใส่ลาไม่ได้อะ แป๊บนะ มีซอม มี มีซอมบี้ด้วย เราใส่คานก่อน โอเค โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น แป๊บนะ แป๊บ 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 มันมืดแล้วอะ เกิดอะไรขึ้น อันนึงเราต้องเปิดของให้หมดก่อน ชึบ โอ้โห แม่มด แม่มด เฮ้ย แม่มด เฮ้ย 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 โอ้โห ตาย ตาย เกือบ เกือบไป เกือบไป ผมทิ้งก่อน เออ เออ ของที่ไม่จำเป็นผมทิ้งให้หมดก่อน นะฮะ ตั้งนะฮะ ชึบ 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 ได้ยัง อ่ะ หมดพอดี เปิด โอ้ย ดาบ เอ้ย เราจะไปแลกทำไมเนี่ย เราก็ไปแลกดาบนี่ดิ เรานี่ก็บ้า เออว่ะ เราก็แลกนี่ โอเค ใช่ เออ เราก็บ้าดิ เราก็ไปว่าตามแลกเสียของฟรีเลยไหมล่ะ ชึบ ชึบ โอ้โห ตาย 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 จิ้ม จิ้มยับ ตอนนี้ครับ เราทำการแลกฮะ แม่ง เขารู้สึกเราต้องมาเล่นเองอะ ปกติเราต้องเล่นใน Minecraft อะไรวะเนี่ย ปกติเราต้องเล่นในคอม เรามาเล่นในจริงมันแปลกๆนะ ฮะ แล้วนอนอยู่ดีๆ ทำไมต้องมาดูดเราด้วยวะ ฮะ โอ้โห เรารู้สึกแบบ วังเวงชอบกลชอบกล เฮ้ยความรู้สึกเหนื่อยนะอยากกลับไปนอนที่บ้าน เดี๋ยวไป cast เกมให้ใน YouTube อีก มาอยู่ในโลกจริงทั้งนั้น ตาย นี่ก็ไม่ทิ้งเถอะไม่ไร้ค่าแล้วแม่ง ฟักทองเก็บไว้ ชุบๆ โอเค มีตั้งชื่อให้ม้าด้วย ครับนะ ถ้าตั้งชื่อให้ม้าเหรอ เฮ้ย ม้าขาวไปนะ ม้า เฮ้ย ใส่ได้ว่ะ ผมจะตั้งชื่อเจ้า เฮ้ย ตั้งชื่อไงวะ คลิกไม่เป็น ช่างเถอะ โอเค เราได้มาละ โอเค เยี่ยม เฮ้ย เราต้องเปิด Lucky Block ไม่หมดเลย เฮ้ย เราผมจะกลับบ้านเกิดได้ไหมเนี่ย ต้องถามไอ้เจ้าประตูบ้าเสียงแหบ มึง เอ้ย ชึบ เอาหมู เอ้ย ไปไปไปฆ่ากัน โอ้ ธรรมดา เสียเวลาเสียเวลา โอ้ย ต้องไปดิ ไป เรียบร้อย ตายห่าไป ตายห่าไป เฮ้ย ที่ขุด ดีอยู่ ดีอยู่ เก็บไว้ โอ้ย แกะ เฮ้ย ลาพิษผมไม่ต้องการ โอ้ ดอกไม้ เฮ้ย เยี่ยม โอเค อันนี้จะไปช่วยอัพให้ได้มั้ง อันนี้นะ โอเค ของดี นี่คือดีมากใช่ไหมเนี่ย โอเค ลัคกี้บล็อก แม่งหลุด อยู่บนโลกจริง จะกลับเป็นโลกจริงได้ไหมเนี่ย โอ้ย ผมกลัวหมดแล้วฮะ เราก็คุยอยู่คนเดียว เราเป๊ะ อะไรวะเนี่ย หรือว่าต้องฆ่านั่นก่อนอ่ะ ถึงจะออกไปได้ มันจะให้เราออกไปไหมวะ ถามแม่งก่อน ถามแม่งก่อน ฮัลโหล เธอนาย เจ้าประตู อะไร อ่า คือว่า ถ้าผมฆ่า อ่า ฮัน ไอ้นั่นเสร็จแล้ว ผมสามารถออกไปได้ไหม ได้ ข้าจะให้เจ้าออกไปเรียนหนังสือ แต่เจ้าก็จะมาตอนที่เจ้าหลับ โอ้ย เหนื่อยผมอีกแล้วใช่ไหม ใช่ ข้ามีเรื่องให้เจ้าช่วย อ่า ได้ได้ เดี๋ยวผมฆ่า skeleton กันนะ ไม่มีกระดูกเลย โอเค เราไปฆ่ามันแล้วกัน ได้จบจบได้กลับบ้าน ไปโรงเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือที พรุ่งนี้ตื่นเช้าไปโรงเรียนหนังสืออีก มันอยู่หลุดออกมาจากโลกแล้วไงวะเนี่ย จะไปเรียนหนังสือ มัน <gasps> เสียเวลา เสียเวลา ไป ไหนวะ ตัวจริงมัน โอ้โหตัวเฮ้ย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 ใหญ่จังวะ มึงสู้นะเว้ย สู้นะเว้ยสู้นะเว้ยสู้นะเว้ยอะไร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 สู้นะเว้ยโอ้โหหน้ามึงแดงเฉยอะไรอะไรสู้นะสู้นะเว้ยเอาไหมอ่ะไม่อ่ะไม่อ่ะงอ เออโอ้ยมึงมึงอัพอะไรมาอัพอะไรมานี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออตายซะเถอะตายซะ บอกละเออ อะไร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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะเป็นไงตายซะตายซะ นี่เพิ่ม damage อะติดติดตันโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมาจะตาย มาจะตายมาจะตายมาจะตาย โอ้โหตอนคืนโดนอะไรอ่ะ ใจเย็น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 ว่าไงฮะ ว่าไงฮะตายฮะติดติดไปดิติดไปดิ อะไรอะไรนี่ครับนี่ไงเป็นไงล่ะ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  อ่ะอ่ะตาย ผมเอาให้ออกผมสงสาร Halloween ทำได้แค่นี้แหละอะโถปีศาจฮาโลวีน มาดิ ฆ่ามาทิ้งแม่งเลยไอ้ไอ้ไอ้กระจอก มานี่ อะไร ขึ้นมาเฮ้ยผมมีวิธีเขาบอกว่าให้กีดดีดกีตาร์เว้ย จะได้ให้มันตายตั้งแต่ว่ามันต้องกล่อม งั้นดีดกีตาร์ก่อน ตื้อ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 จงหลับเจ้าคงเออเออเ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 อ เอเอ เจ้าน้องน้อยคอยหลับ หลับกูบอกให้มึงหลับเอ้ยหลับไอ้ฮอกเฮ้ยหลับดิหลับ หลับหลับครับหลับหลับหลับ เราต้องเพาะเราต้องร้องเพลงแบบอะไรมันจะมีเพลงกล่อมเด็กปะวะ เอเอเอ เอเอเอ มึงเอ้ยแม่งกีตาร์หัวโปกมาเราต้องแอบใช่ไหมแต่นะเราต้องใส่ชุดนี้ชุบ อ๋ออ๋อจะตายเอ้ยจะตายโอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นฮะ เฮ้ยแอบแอบ แอบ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 มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็น โอ้ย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 มึงหลอกกูโอ้แบบแบบแบบชุบชุบมืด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  มืด มืดมืดอะไรอะไรมาดิผมสู้นะเว้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิมาดิโถ่เอ้ยไม่กลัวหรอก โอ้โห อ้าว ตายไปแล้ว สมน้ำหน้า โอ้ยชิวๆนะบอกแล้วแล้วกูจะกลับโลกจริงได้ไหมเนี่ย นั่นขี่ม้าขาวไปก่อน แป๊บนะชึบชึบ อ่าชึบไป โอ้โหท้องฟ้า ข้าเปิด ไปซะ เจ้า อะอะไรอะไรครับ เจ้ารีบกลับเลย เฮ้ย ข้าลืมบอกเจ้าไป เจ้าห้ามตายเกินห้าครั้ง ทำไมเหรอครับ ทำไมเหรอ เจ้าก็ถามแปลกๆสิ ถ้าเจ้าตายเกินห้าครั้งในโลก Minecraft ชีวิตจริงเจ้าก็ต้องตายด้วย ฮะ เฮ้ย เอาจริงเหรอครับ ข้าลืมบอก ถ้าเจ้าตายเกินห้าครั้ง เจ้าจะไม่สามารถกลับโลก Minecraft ไอ้กลับโลกชีวิตจริงได้อีกครั้ง ตอนนี้ผมยังกลับได้อยู่ไหม กลับได้ครับ งั้นกลับเลย ผมกลับแล้วนะ